สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผมวันนี้ได้หลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นเนื้ออัลปาก้าถือว่าเป็นเนื้อหลักของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี2515เนื้ออัลปาก้านี่ครับจะมีสร้างด้วยกันคอ L นะครับแล้วก็มือเลข8แบบนี้คอ L ก็สังเกตตรงคอตรงนี้นะครับจะมีตัว L นะครับจะมีตัว L นะครับตรงคอจะมีตัว L อยู่นะครับซึ่ง พระเนี่ยเป็นคนละบล็อกคนละพิมพ์นะครับจะมีคอ L มือจุดมือนับแบงค์ มือเลข8นะครับ4พิมพ์ก็คนละบล็อกคนละพิมพ์กันเลยนะครับผมมือจุดกับมือนับแบงค์ก็จะมีเฉพาะเนื้อทองเหลืองนะครับคอ L ก็จะมีเฉพาะอัปปาก้านานๆนานมากๆจะเจอคอ L ทองเหลืองนะครับซึ่ง ผมก็ทำคลิปให้ดูไปแล้วครับคอ L ทองเหลืองมีแท้นะครับแต่ว่าหายากมากๆอาจจะเป็นแบบ1ใน 2,000 1ใน 5,000 อะไรประมาณนี้เลยนะครับหายากมากนะครับทั้งที่เล่นมานะครับคอ L ทองเหลืองก็ได้สัก 2-3 องค์นะครับไม่ได้เยอะอะไร นะครับ ส่วน มือเลข8นะครับมีสร้างด้วยกันทั้ง2เนื้อทั้งเนื้ออัลปาก้าแล้วก็เนื้อทองเหลืองแบบนี้เนื้ออัลปาก้าแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองแบบมือจุดมือนับแบงค์นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับในจำนวนการจัดสร้างนะครับนี่แบบนี้คือมือเลข8นะครับมือเลข8นะครับนี่ชาวจีนชอบมากเลข8นะครับ นี่เห็นไหมฮะ จะคล้ายๆนับแบงค์นิดนึงนะครับแต่จะไม่เหมือนเพราะว่านิ้วชี้ด้านซ้ายมือเรานะครับจะไปติดกับนิ้วโป้ ด้านขวามือเราเลยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะจะมีเส้นหนาๆวิ่งติดขึ้นไปนะครับเป็น infinity เลข8เลยนะครับนี่ แต่ก็จะมีสอดไส้คล้ายๆนับแบงค์นะครับถ้าเป็นทองเหลืองนะครับหลายคนจะ สับสนนะครับกับมือเลข8หรือว่าเนื้อทองเหลืองจริงๆแล้วคนละพิมพ์นะครับหน้าก็คนละหน้ากันเลยเห็นไหมครับตาจมูกปากอันนี้คนละแบบคนละพิมพ์คนละหน้ากันเลยนะครับ นี่ เวลาเราได้พระมานะครับดูว่าเป็นมือเลข8ก่อนปุ๊บนะครับดูใบหูด้านขวาเห็นไหมฮะจะเห็นปีกหู จะไม่ชิดบล็อกนะครับนี่ปีกหูใหญ่ๆหนาๆออกมานะครับ ตัดไม่ชิดเข้าไปในบล็อกนะครับนี่ ทางด้านซ้ายก็คล้ายๆกันเห็นไหมฮะ ดูที่ตานะครับนี่ที่ตาจะมีขีดคมๆนะครับตาทางซ้ายและขวาเลยนะครับทางซ้ายและขวาเลยนะครับ ใต้ใบหูซ้ายนี่ครับจะมีเนื้อเกินคมๆอยู่นะครับนี่ เห็นไหมฮะ ในซอกสังคตินะครับนี่ในซอกสังคตินี่สำคัญนะครับ นี่เป็นแรงกระแทกแรงปั๊มเนี่ยครับกดลงไปนี่ถ้าเป็นเหรียญก็จะคล้ายๆรอยตัดเลยเห็นไหมฮะ จะเป็นลายที่กดลงไป นี่เกิดขึ้นจากการปั๊มกระแทกนะครับเกิดขึ้นจากการปั๊มกระแทกเลยนะครับ นี่ดูมือเลข8นะครับ ฐานนะครับนี่จะมีเส้นๆนะครับปั๊มกระแทกลงไปแล้วจะมีเส้นๆอยู่ตรงใต้หน้าแข้งหลวงปู่นะครับ นี่ ดูด้านข้างนะครับนี่เราจับดูตาเปล่าแบบนี้ก่อนเลยนะครับยังไม่ต้องตีกล้องนะครับพระจะฟิตนะครับปั๊มพระปั๊มนะครับนี่จะฟิตฟิตคมคมตึงๆนะครับแล้วจะไม่บวม ไม่หนานะครับ พระนะครับจะบางนะครับจะบางนะครับนี่บางกว่าปลายดินสออีกเห็นไหมฮะ นี่ปลายดินสอนี่ปิดมิดเลยเห็นไหมฮะ พระนะครับเวลาถอดมานะครับเวลาเขาปั๊มนะครับมันจะปั๊มได้ไม่ฟิตฟิตแบบนี้เห็นไหมฮะ มันจะหนามันจะบวมนะครับเห็นหันข้างออกมาเนี่ยฮะมันจะบวม นะครับนี่แล้วความที่เป็นพระปั๊มนะครับเราตัดนะครับเราจะเห็นเนื้อเนี่ยฮะ เนื้อเนี่ยครับเขาจะตัดพาเนื้อจากด้านหน้าไปข้างหลังแบบนี้นะครับนี่ตัดพาเนื้อจากข้างหน้าไปข้างหลังแบบนี้ นี่เราจะเห็นรอยพาเนื้อไปเห็นไหมฮะ ทางซ้ายและขวาเลยนะครับนี่ มันจะตัดแล้วมันจะพาเนื้อไปอย่างนี้นะครับนี่เพราะฉะนั้นเนื้อเนี่ยมันจะมี เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมันจะพาเนื้อไปกบไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบหนึ่งทริคที่เอาไว้ แยกเก๊แยกแท้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ด้านหลังคำว่าหลวงพ่อเงิน นี่ด้านหลังคำว่าหลวงพ่อเงินเป็นจมนะครับหลวงพ่อเงินจมลงไปแบบนี้ในร่องตัวหนังสือต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ มีเส้นขนแมวหยิหยิเกิดจากการกระแทกลงไปนะครับนี่เกิดจากการกระแทกลงไปนะครับ นี่ตามซอกจีวรต่างๆนะครับ นี่เห็นรอยครูดมาไหมครับนี่มันจะเป็นธรรมชาตินะครับหลังใบหูจะไม่ตันนะครับนี่จะเป็น ครีบเป็นปีกลูดมานะครับนี่หลังใบหูทั้งซ้ายและขวานะครับทุกพิมพ์นะครับวิธีการสร้างเดียวกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าคนละบล็อกเท่านั้นเองนะครับ แล้วมือเลข8นะครับไปเปิดหนังสือดูนะครับ เวลาปั๊มลงไปนะครับเวลาปั๊มลงไปนะครับ มันจะมีคีบตรงนี้ทุกองค์นะครับเนี่ยเวลาปั๊มลงไปเนี่ยครับ ของเก๊มันถอดเลยนะครับมันจะไม่ได้ปั๊มลงไปมันจะ จะว่ามันจะไม่ได้เกิดจากการกดลงไปแล้วปิ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับมันถอดออกมาเพราะฉะนั้นมันจะแข็งๆดื้อๆนะครับแข็งๆนี่ไม่ ถ้าเราเข้าใจว่ามันเกิดจากการกดลงไปเนี่ยเราจะดูออกว่านี่ฮะ มันกดลงไปจาก การกระแทกนะครับนี่แล้วมันปิ้นขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเก๊นะครับมันจะถอดแล้วมันก็จะติดอยู่ในบล็อกเลยนะครับมันจะไม่ได้ปิ้นขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมฮะ มันจะไม่ได้ปิ้นแบบนี้นะครับผม นี่ แล้ว อันนี้อีกหนึ่งจุดตายหนึ่งทริคเลยนะครับ เวลาปาดตูดแล้วมีเนื้อปิ้นๆอยู่บริเวณซ้ายมือนะครับซ้ายมือเรานะครับนี่ เวลาปาดแล้วจะมีเนื้อปิ้นๆอยู่บริเวณนี้นะครับบางองค์นะครับเขาขัดลูกผ้าเก็บความเรียบร้อยก็จะหายไปนะครับแต่บางองค์อย่างเงี้ยนะครับนี่ไม่ได้ขัดนะครับก็จะ ส่วนใหญ่จะเหลือนะครับส่วนใหญ่จะเหลือปิ้นๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูก้นนะครับ15วัดบางคลานนะครับ จบที่รอยปาดก้นนะครับเจาะตูดอุดกิ่งแล้วปาดก้นนะครับนี่ จำรอยปาดนะครับจำรัศมีของวงเวียของวงเดือนในการปาดให้แม่นๆนะครับ มันจะไม่ได้เล็กไปมันจะไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับส่วนใหญ่ของเก๊นะครับจะเจอรอยปาดที่มันเล็กๆทีๆเล็กๆทีๆนะครับมันจะความโค้งเนี่ยมันจะไม่เหมือน มันจะเล็กๆมันจะเล็กๆนะครับด้วยลูกหมูปาดสมัยใหม่หรือว่าจะเป็นวงเดือนปาดสมัยใหม่มันจะเล็กๆเล็กๆมันจะไม่ได้ปาดกว้างๆแบบนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ แล้วเวลาปาดนะครับมันจะปาดแล้วก็ลึกแล้วก็ตื้นนะครับนี่จะมีส่วนลึกๆอยู่ตรงกลางๆนะครับบ่อยครั้งที่เห็น ส่วนลึกๆอยู่ตรงกลางๆนะครับนี่ แล้วอีกอย่างเรื่องโค้ดนะครับ1415นะครับนี่โค้ดจะจิกจิก ลึกๆจมๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่มีโค้ดนะครับมีโค้ดบ้างไม่มีโค้ดบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับ นี่ถ้ามีโค้ดเราก็ได้ดูที่โค้ดนะครับถ้าไม่มีโค้ด เราก็ดูส่วนประกอบอื่นๆกันไปนะครับเพราะว่าโค้ดเนี่ยตอกไปก็ ตอกไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็พังไปเรื่อยนะครับชำรุด ไปเรื่อยนะครับจนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับก็จะมีพระไม่ได้ต่อโค้ดอยู่จำนวนหนึ่งนะครับที่ตอกไม่ได้นะครับเพราะว่าโค้ดเสียไปหมดแล้วนะครับเนื้ออาปาก้าแบบนี้นะครับชั่วโมงนี้นะครับยังได้หลายหลายหมื่นอยู่นะครับยังได้หลายหลายหมื่นอยู่นะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับอันนี้บอกเลยอันนี้ซื้อมา 60,000 นะครับผมนี่ แบบนี้นะครับใครมีสภาพสวยๆมีโค้ดกิ่งดังแบบนี้นะครับส่งมาที่ LINE @vra6688 นะครับ vra6688 นะครับนี่แบบนี้สากลนิยมนะครับนี่เก็บไว้ไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอนนะครับใครมีแบบนี้นะครับส่งมาที่ LINE แอดนะครับมีตัวแอดนำหน้า VRA6688 นะครับ